สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากซีรีส์
Roller Coaster The Series รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายค่ะ
Roller Coaster The Series รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายค่ะ pundao ค่ะ
เนโกะค่ะ
เชลลี่ค่ะ ดีใจอันนี้ดีกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ ที่รับรถไฟเหาะขบวนนี้เข้าไปอยู่ในใจเนาะขอบคุณที่ support กันมาค่ะ ทั้งในไทยแล้วก็ทั้ง inter fan เลย พวกเราแบบอ่าน feedback อยู่ตลอดเวลา พวกเราก็ดีใจมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
เสริมนะคะก็เราก็ตื่นเต้นทุกครั้งเนาะเวลาแต่ละ EP on เราก็อยากรู้ว่าแต่ละคน feedback เป็นไงพอ feedback มันแบบหูร้อนระอุมากๆ เราก็รู้สึกว่าเออเขาอินไปกับเราอ่ะ
รับรู้ได้ถึงความสนุกสนานในการเลือกข้างแบ่งข้างหรือในการแบบโอ้ลูกของตัวเองในแต่ละทีมมากค่ะ ก็สนุกมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำในยามว่างทุกครั้งเราจะหยิบขึ้นมาอ่าน feedback ตลอดก็ขอบคุณขอบคุณอยู่แล้วอะเราทำได้แบบขอบคุณจริงๆแบบมันอบอุ่นมากๆเลยค่ะครอบครัวขบวนนี้ครอบครัวขบวนนี้
ขอบคุณอ่ะ ใช่ ครอบครัวขบวนนี้
ครอบครัวขบวนนี้
ก็น่ารักทุกคนค่ะ ก็เวิร์กช็อปกันพอสมควร
เวิร์กช็อป
คุยกันเยอะค่ะ
เราผ่านการคุยกัน คือจริงๆ พวกเราค่อนข้างสนิทกันด้วยค่ะ แล้วเราก็เวิร์กช็อปมาด้วยกันอะไรเงี้ย มันก็เลยค่อนข้างที่จะไว้ใจกันใน scene ต่างๆ เนาะ แล้วก็ support กันค่ะ
เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจว่าต้องการอะไรกันอย่างนี้เลยนี่
ประมาณนั้น
ประมาณ
Okay.
ใช่อยากให้แฟนๆกลับไปดูซ้ำ
วิแอบให้ไปดูอีวันนี้
เอาจริงมันคือ วันนี้
วันนี้ละกันวัน
วันนี้
วันนี้
นี้
ถ้าเกิดให้พูดพร้อมกันสามคนอะ
EP สุดท้ายเนาะ
น่าจะเป็นฉากเดียวกันเลย
ใช่ ฉากเดียวกัน
เป็นฉากจำของพวกเรา
ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่ก่อนหน้าเหรอคะ
pundao ก่อนไหม
อ่ะได้ค่ะ
เอา pundao จริง ๆ แล้วอย่าง EP ก่อนหน้าที่ดูที่กลับไปดูซ้ำๆคือซีนที่เจอพี่แอร์ครั้งแรก มันเป็นที่มันเป็นฉากประทับใจ เพราะว่ามันเป็นคิวหนึ่งซีนหนึ่งของเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า พอตัดออกมาแล้วมันน่ารักมากก็เลยกลับไปดูบ่อยค่ะ
ของเชลลี่จะเป็น EP แรกค่ะ ตอนกินวิปครีมกับพี่เพียวคือชอบมากเพราะรู้สึกว่าดูไปยิ้มไปแล้วมันมีความน่ารักมันมีความธรรมชาติอยู่ในนั้น
อ๋อชอบ
แล้วตอนเราเล่นเราก็ขำจริงหัวเราะจริง ๆ ด้วยก็เลยรู้สึกว่าดูแล้วมัน fulfill ค่ะ
ของคุณล่ะ
ตอนนี้มี favorite scene ใหม่
อันไหน
อะไรคะ
ฉากจูบแหวน
ว้าว
คือมันเป็นแบบ emotional เรามากเลยแบบว่าตอนดูแล้วแบบณตอนนั้นที่เราเล่นด้วยมันคือแบบ
เออเออ
ฮึบ
ทุกความรู้สึกเนาะมันท่วมท้น
มัน ต่อให้ในนั้นมันจะมี flashback อะไรอะแต่ว่าเราถ่ายกันมาสักพักหนึ่งมันทำให้ในหัวเนี่ยมี flashback scene ต่างๆ เข้ามาเองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นซีนที่ให้เห็นการเจริญเติบโตของตัวละครนี้มากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เรา ตีความจากประสบการณ์เราละกัน เพราะว่าเราก็เคยคุยกับพี่ผู้หญิงอะไรเนาะเราก็จะรู้ตัวเองว่าเวลาเราอยู่กับพี่ผู้หญิงเป็นยังไง หรือว่าเวลาเราอยู่กับน้องผู้หญิงอ่ะเราจะเป็นคนประมาณไหน เราก็หยิบตรงนั้นน่ะมาใช้กับตัวเพียว เพราะว่า จากที่เราแสดงมาเราก็รู้สึกว่าเพียวค่อนข้างคล้ายเรามาก เราก็เลยแสดงเป็นตัวเองค่ะ ใช่มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยกับการเล่นเนาะเราก็ใช้กับสายตาพี่แอร์อีกอย่างหนึ่งใช้กับลอฟอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แพรวๆแม่สาวพราวเสน่ห์
แพรวๆ อ่า
ส่วนของเนด้วยความที่เนไม่ใช่พี่แอร์เลยอะค่ะก็เลยจะปล่อยให้พี่แอร์เขาใช้คำว่าปล่อยให้พี่แอร์ได้ใช้ชีวิตในร่างเนแล้วกันรู้สึกว่าพอเราได้ทำความรู้จักกับตัวละครนี้มากขึ้นแล้วเขาเป็นคนอบอุ่นอะเขาเป็นคนละมุนมากๆแล้วก็น้อง pundao ก็จะคอยเป็นแบบ
รับส่งเนาะ
ลูกหมาง่อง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 อย่างเงี้ยมันก็เลยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่าสำคัญที่ partner ด้วยค่ะทั้งสองคนน่ะเขาส่งมายังไงเราก็จะส่งกลับไปแบบที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ของเชลลี่ก็ ความยากอาจจะไม่ได้เท่าพี่เนกับพี่ pundao ตรงที่ว่า พี่เนในเรื่องเนี่ยคือพี่สาว
อืม
สายตาเราก็จะรู้สึกรักเขาใน way พี่สาว แต่กับพี่เพียวเนี่ยคือเรา first แบบ impression คือเราหลงรักเขาตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะ
พี่เพียว
พี่เพียว <laughs> พี่เพียวแหละเนาะพี่เพียว เราก็เลยรู้สึกว่าด้วย character เราอะเราจะจีบคนคนหนึ่งอะเราจะจีบแบบ ฉันจะไม่สนฉันจะไม่อะไรฉันจีบแล้วยิ่งรู้จักเขาเรายิ่งหลงเสน่ห์เขาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าสายตาเวลาเราอยู่กับเขาอ่ะมันหลอกไม่ได้เลยจริงๆสายตาล้อเป็นสายตาที่แบบสามารถอ่านจากสายตาได้เลยแล้วก็แสดงเป็นตัวเองเหมือนกัน
จริง จริงจริง สายตาเชลลี่หลอกไม่ได้เลยเออ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยไม่ใช่
challenge challenge เรา
challenge
เข้าอกเข้าใจเขานะ เรารู้เหตุผลของเขาแหละว่าเขาในฐานะคนดูแล้วกันนะไม่ใช่ในฐานะเพียวแต่คนดูเราก็เข้าอกเข้าใจเขาว่าเขาต้องเจออะไรบ้างเพราะเราจะเห็นทุกมุม ที่เขาเผชิญทั้งแม่ทั้งคนอื่นก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาแบกรับโลกทั้งใบไว้เยอะมากก็เห็นใจค่ะพี่แอร์
ก็จะคล้ายๆพี่ pundao ค่ะคือเห็นใจเข้าใจเนาะโดยถ้าสมมติเราเอาตัวเองออกมาเป็นคนที่มองเข้าไปเนาะเราจะรู้สึกสงสารไปด้วยเลยด้วยซ้ำว่าแบบทำไมคนคนนึงต้องแบกรับอะไรมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วความหนักที่เขาแบกไว้เขาไม่เคยพูดกับใครได้เลยเลยรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากโอบกอดตัวละครเนี้ยให้ได้มากที่สุด
อืม โอ้โห นั่นแหละค่ะ
อ๋อสำหรับเนเนรู้สึกว่าพอเราได้เป็นพี่แอร์แล้วเนาะรู้สึกถึงความ กดดันบางอย่างที่ณตอนนั้นอะเราต้องเลือกซ้ายกับขวาเลยทั้งที่จริงๆแล้วเราอยากไปทางซ้ายและขวาแต่เราไม่สามารถจะแยกร่างได้แล้วเราคำนึงถึงหลายๆอย่างหลายๆทางว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาบ้างทำให้ความหนักอึ้งทั้งหมดอะมันค้างอยู่ในหัวบ้างในบางทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอยาก อยากอบกอดเหมือนกัน อยากอบกอดแล้วก็อยากบอกเขาว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่แอร์ทำดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องโทษตัวเองแล้วแบบปล่อยชีวิตให้ตัวเองมีความสุขได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ มันต้องดู EP 8 ก่อนนะสิคะ
ใช่จริงๆ
มันถึงจะพูดได้ว่า มันจะมีความสุขต่อไปไหม
แต่ถ้ามันเป็น what if นะ ถ้า what if
อ้าว what if
หมายถึงว่าในการคุยกันนะเนรู้สึกว่าตัวพี่แอร์อะเขารักเพียวไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าพี่แอร์จะยังอยู่ไหมนะ แต่ว่าเขาก็จะยังขอดูแลเพียวต่อไป แต่ไม่แน่ใจว่ากับลอบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมี conflict ตรงกลางตรงที่ว่าเรารักคนคนหนึงมากๆเหมือนกัน แต่ระหว่างเราอ่ะมันจะยังเหมือนเดิมได้ไหมเพราะเราตกหลุมรักคนคนเดียวกัน
อ่า
อืม
เชื่อว่าถ้าทำเพื่อคนเนี้ย
ทำได้ทำได้
ทำได้
ความลำบากใจตกมาที่กระผมแล้ว ก็รู้สึกว่า what if ก็คือคิดว่าทุกตัวละคร deserve ความสุขค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าทั้งเพียวทั้งพี่แอร์ทั้งลอฟต้องไปหาสิ่งที่สุดท้ายแล้วทำให้ตัวเองมีความสุข choice ของเพียวเพียวจะเลือก choice ที่ทำให้เพียวมีความสุขที่สุด พี่แอร์จะเสียใจหรือจะ
อืม
happy ยังไงเขาก็จะไปหาสุดท้ายแล้วเขาจะไปหา choice ที่ทำให้เขามีความสุข น้องลอฟก็เช่นกัน
อืม
ข้อต่อไปอยากบอกอะไรกับตัวละครที่เราเล่น
โอ้
ว้าว
มันเยอะมากอ่ะ
จริงมันค่อนข้างเยอะอ่ะย่อๆมีความสุขได้แล้วที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้ว
ย่อๆแล้วกันอ่ะย่อ
ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่เราเข้าใจทุกสถานการณ์ แล้วก็อยากให้รู้ว่าเนยังอยู่ตรงนี้เพื่อพี่แอร์เสมอ
ๆอ่า
โนมากเลย
เอาแบบย่อๆอ่ะ
เอาแบบย่อๆใช่ก็คือลอฟนายเก่งมาก
เดี๋ยวต้องมีต้องบอกอีกเยอะ
Okay.
มันไม่ผิดเลยที่จะหลงรักคนคนหนึ่งมากขนาดนี้อะไรเงี้ยนายทำดีที่สุดแล้วเหมือนกันแล้วก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนอยู่ตรงนี้เสมอนะ
ส่วน pundao ก็รู้สึกว่าเพียว ฉันภูมิใจในตัวแกว่ะ
อืม
แกโคตรเจ๋งเลย แกผ่านทุกอย่างมาได้
อืม
ก็เก่งมาก เข้มแข็งมากค่ะ
ข้อต่อไปนะครับด้วยคำว่าแต่ละคนมีเพลงของตัวเอง
อ่า
อยากให้แนะนำเพลงของตัวเองให้ทุกคนฟัง
ค่ะ
สำหรับคนที่ตกอยู่ในภวังค์บางอย่างแล้วไม่สามารถกลับมาได้นะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงก็ไม่สามารถไปได้เหมือนกัน อย่าลืมฟังเพลงนี้กันนะคะ ได้แค่คิดถึงค่ะ
นี่
ก็สำหรับใครนะคะที่รักคนคนหนึ่งอยู่เนาะตามชื่อเพลงเลยรักก็พอคือเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแค่เรารักคนคนหนึ่งอ่ะมันเพียงพอแล้วจริงคือความรักเป็นเรื่องที่ดีต่อใจค่ะมันอาจจะเสียใจบ้างอะไรบ้างแต่แค่เรารักคนคนหนึ่งเรารู้ว่าเรารักคนคนหนึ่งได้มากขนาดไหนอ่ะพอแล้วรักก็พอค่ะ
เจ็บทุกทางก็ สำหรับคนที่ชอบ R&B นะคะ ก็ ถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์รักสามเศร้าหรือไม่มีนะคะ ถ้าอยาก อินกับเพลงสักเพลงหนึ่งก็ลองเลือกฟังเจ็บทุกทางดูได้ค่ะ เพราะแน่นอน
คำถามสุดท้ายแล้วครับ ถ้ามีเรื่องต่อไปแต่ละคนอยากเล่นแนวไหน
เอาละเอาละ
ว้าวแต่ละคำถาม
นักสืบแล้วกันค่ะสายสืบอะไรเงี้ยสายสืบ
อยากเป็นคนนั้น
เอ้ยใช่ค่ะอยากเป็นโคนัน ผมคือยอดนักสืบ Nknaerun ได้ไหม
จริงๆเชลลี่อยากเล่นเป็นออกแนวแบบ bad bad หน่อยอะเป็นเรื่องนี้เราเป็น
อ่า
green flag แล้วอยากเป็น
อ่า
red flag บ้าง
อ่า
ก็อาจจะแบบมาเฟียมาเฟียนิดนึง bad bad นิดนึง
รอดู
<laughs> รอดู
รอดู
ด้วยความที่เรื่อง Roller Coaster character คล้ายเรามาก เราก็อยากลองเล่นอะไรที่ต่างจาก character เราดู เพื่อ challenge ว่าเฮ้ยจะทำได้ไหม
อืม อืม
อะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยากได้ต่างจาก character เรา
อ่า
อืม มันมีความยากและความโชคดีของพวกเราสองคนคือ character ค่อนข้างใกล้กับตัวเรา personality ตัวเรามากๆค่ะนั่นคือความโชคดีที่ได้มาแต่แน่นอนมันคือเรื่องแรกมันมีทั้งความท้าทายความยากแต่ว่าเราได้ผ่านการเวิร์กช็อปมาเนาะแล้วก็ขอบคุณ partner ขอบคุณทีมอะค่ะที่คอยช่วยเราตลอดเลยแล้วก็คอยให้แบบคำแนะนำให้พวกเราได้แบบลองอะไรที่มันแบบออกนอกกรอบจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมัน helpful มากๆพอมาเห็นในซีรีส์ใช่ค่ะ
คือเราก็ปรึกษากันเยอะช่วยกันทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอาจริงๆมันยากแหละ แต่ว่าเราผ่านมันมาได้
อืม
เพราะว่าเรามีคนรอบตัวที่ push เราขึ้นเนาะไม่ได้แบบ มา judge เราว่าเราเป็นยังไง แต่ว่าช่วยกันมากกว่า มันก็เลยเป็นเรื่องแรกที่มีแต่ความทรงจำที่ดีอะค่ะ
อ่ะจริงๆออกตัวก่อนว่าสำหรับเนรู้สึกว่าทุกบทบาทที่เนได้รับมันท้าทายเนหมดเลย เพราะว่าทุกอย่างอ่ะคนทุกคนมันไม่มีทางเหมือนกันได้100%อยู่แล้ว มันก็ต้องมีบางอย่างที่ปรับแก้ยิ่งเป็นตัวละครพี่แอร์ที่ไม่เหมือนเนโดยสิ้นเชิงเลย แล้วก็เขามีความนิ่ง มีความสงบ มีความสื่อสารทางสายตา มันทำให้เนต้อง work hard กับจุดนี้มากๆ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราผ่านมาได้เพราะความทีมเวิร์กไม่ใช่แค่นักแสดงนะคะ แต่มันคือทุกคนในกองทุกคนที่เกี่ยวข้องกับผลงานชิ้นนี้มันคือผลงานของทุกคนเลยที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
ก็พวกเราก็ฝาก Roller Coaster The Series นะคะรักขบวนนี้หัวใจเกือบวายจริงๆก็ใกล้จะจบแล้ว ถ้ายังไงทุกคนคิดถึงหรือว่าอยากดูซ้ำๆก็ไปดู uncut ได้เนาะใน YouTube Motion Minds Entertainment ค่ะ
อืม
สามารถตีตั๋วซ้ำได้เรื่อยๆ
ที่ตัว
ตีตัวซ้ำได้
เลยค่ะ
ซ้ำๆ
เรื่อยๆยังรถไฟขบวนนี้ยังวิ่งให้ทุกคนได้อยู่เรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ฝากเพลงไว้ด้วยค่ะ เพลงเจ็บทุกทางค่ะ
เพลงได้แค่คิดถึงค่ะ
เพลงรักก็พอค่ะสามารถสตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มแล้ววันนี้
แล้วก็อย่าลืมเพลง Roller Coaster ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่เพลง Roller Coaster นะคะ
ใช่ค่ะ ของเชลลี่นะคะ shellybenda ค่ะ shellybenda ค่ะทุกแพลตฟอร์มเลย
ของพันดาวนะคะ _pundao พันดาวค่ะ
ของเนโกะนะคะ เนโกะในรันค่ะ NEKONAERUN ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ที่คอยติดตามให้กำลังใจพวกเรามาตลอดทางเลย พวกเราก็รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ ไม่อยากส่งตัวละครกลับคืนสู่นิยายเลยแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำเนาะเราก็ขอบคุณทุกพลังเชียร์เลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ นิยายทุกเรื่องมีวันจบ แต่ว่านิยายเรื่องนี้จะอยู่ในใจพวกคุณได้มากน้อยแค่ไหนก็บอกพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุก feedback จริงๆที่ต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นค่ะ
Thank you so much to all international fans that trust and believe in us from the very, very first day. So we really appreciate all your love and support. We're grateful and thankful and honored to be here on this roller coaster. So please keep this roller coaster, the series, into your heart, and we hope to see you soon. Thank you.
Thank you.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ